เบบี้เบบี้ไม่มีเอาอูเก้าเก้าไหมเดี๋ยวชุบน้องก่อนมานี่มานี่ที่รักมานี่มีระเบิดไหมขอระเบิดหน่อยเบบี้มานี่มานี่มานี่ไปทำพิธีกันดีกว่าทำพิธีทางศาสนาไม่ต้องเข้าตู้ไม่ต้องเข้าตู้มานี่มานี่มานี่มีระเบิดให้ไหมอะอยากได้ระเบิดอะมาทำพิธีทางศาสนาก่อน
มีแต่ไม่ให้ ไปไหนอะพี่ ไปไหนอะ
วงมันจะบีบละ
ตรงนี้ไงในวงนี่ไง
ไหนอะ
มีเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
อ๋อปาระเบิดตายระเบิดออกไปข้างนอก
เบบี้อาจจะตายนะ
อะไรเนี่ย อ้าว
เอ้ามีตัวเหรอเนี่ย
เออ
เอ้าเอ้า
นี่พิธีศาสนา
โอ้ จะทำพิธีกรรมทางศาสนาซะหน่อยมึงปาระเบิดใส่ตัวเองตายได้กูจะทำพิธีกรรม2
บูศาสนา
เม็ดเนี่ยแล้วกดตายถอดกอออกก่อนนะแล้วมึงลงมาเก็บของตัวเอง
จะ
กดตายกดตาย
เราแล้วเนี่ย
กดตายดิ
ตียังเก่งเลย อู้ฮ่าฮ่าอู้ฮ่าฮ่า
นี่หอย ลงมาเก็บของ เดี๋ยวจะอมอะไรกึกเกยก่อน โอ้เพียงมหาเทพจงมาเกิด
ไอ้บอกใครเนี่ย
เอา
ไปซื้อสองคนได้สไน
หวานเจี๊ยบ เอาค้างคิมแม่งเหมือนเดิมเลย
ตัวอยู่ข้างใน โยนมีตัวอยู่ข้างใน
พี่ค้าง โอ้เกมดี
ตายโยน
คิมไม่ได้ว่ะคิมเกมดีโอ้